2 คือศาลพญามุจลินนาคราช 3 คือศาลองค์นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวา และ 4 คือศาลท้าววิรูปักเขมหานาคราชเจ้า ซึ่งตำนานการสร้างนะครับในสมัยก่อนเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิจะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่าหนองงูเห่า ซึ่งในการก่อสร้างสนามบินในครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ประสบปัญหาในการก่อสร้างเยอะมาก จนทำให้การก่อสร้างเนี่ยล่าช้ารันเวย์เนี่ยมันมีรอยแตก แล้วก็เครื่องบินเนี่ยมันไม่สามารถลงจอดได้ ซึ่งมีการแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยไม่สำเร็จสักทีนะครับ จนถึงวันที่ใกล้จะต้องเปิดสนามบินเข้าไปทุกทีแล้วนะก็เลยมีการก่อสร้างองค์ศาลพญานาคทั้ง4เนี่ยขึ้นมานะครับ ซึ่งทั้ง4ศาลเนี่ยก็จะประจำอยู่ทั้ง4มุมโดยรอบของสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับ